คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง สำรวจเสาไฟฟ้าเพื่อปรับปรุงให้สวยงาม เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง นำโดยนายวิสารบรมธนรัตน์ ประธานคณะกรรมการชุมชนหน้าอำเภอ ได้ลงพื้นที่บริเวณถนนสายรอบเกาะ โดยเริ่มตั้งแต่บริเวณด้านหน้าโรงแรมดำรงทาวน์ไปจนถึงสามแยกวัดแจ้ง เพื่อทำการสำรวจเสาไฟฟ้า ซึ่งตั้งอยู่บริเวณฟุตบาทถนนบริเวณชุมชนหน้าทอน การสำรวจของคณะกรรมการชุมชนเพื่อต้องการเก็บข้อมูลเสาไฟฟ้าในชุมชนถนนสายหลัก สำหรับเสาไฟฟ้าที่พบมีสายสื่อสารและสายไฟฟ้าที่ยังคงรกรุงรังไม่สวยงาม และเสาไฟฟ้าบางต้นอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ใช้งาน เสาไฟฟ้าบางต้นยังกีดขวางบนทางเท้า และในบางจุดยังพบเสาไฟฟ้าถูกติดตั้งบนไหล่ถนนทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวต้องใช้ถนนอย่างระมัดระวัง จากการสำรวจเสาไฟฟ้าของคณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง พบเสาไฟฟ้าที่ต้องทำการรื้อถอนและปรับปรุงจำนวน 23 ต้น ข้อมูลจากการสำรวจของคณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง ได้มีการนำเสนอปัญหาดังกล่าวกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะสมุย นายประสบชัยแซ่อึ้งผู้ที่มีที่พักอยู่บริเวณที่คณะกรรมการชุมชนสำรวจกล่าวว่า ตนเองเห็นด้วยที่จะมีการปรับปรุงเสาไฟฟ้าบริเวณหน้าทอน เพราะเสาไฟฟ้าจะมีสายสื่อสารรกรุงรังเป็นสิ่งที่ไม่สวยงาม เมื่อนักท่องเที่ยวพบเห็น หากเป็นไปได้อยากจะให้นำสายไฟฟ้า สายสื่อสารลงใต้ดิน จะทำให้ชุมชนหน้าทอนสวยงามกว่านี้
ก็สายมันเยอะอะครับ มันก็เลยดูน่ากลัวครับดูเดี๋ยวเผื่อมันเกิดไฟไหม้เกิดอะไรอย่างเงี้ยครับอันตรายอันไหนมันไม่ใช้ก็เอาออกได้ก็น่าจะเอาออกดีกว่าครับถ้าลงดินก็จะดูสวยงามด้วยภาพลักษณ์ก็จะดูดีขึ้น
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย